สวัสดีครับจะมารีวิวร้านปลาหมึกย่างนะครับ
ตอนนี้เกตตี้อยู่บริเวณไหนครับ
ซอยรามคำแหงสี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับ
ไหนปากซอยตรงไหนนะครับ
ตรงนี้นะครับ
โอ้นะครับ ซอยรามคำแหง สี่สิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับ
ครับ
ร้านปลาหมึกย่างนะครับมาดูนะครับ ปลาหมึกย่างหม่าล่านะครับ แบบย่างแบบซีฟู้ดก็มีนะครับ
ปลาหมึกย่าง
นะครับ ปลาหมึกย่างมีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาท
แล้วก็ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบแล้วตัวใหญ่มีไหมครับ
ตัวใหญ่ยังไม่เอามาค่ะ
น้ำน้ำจิ้มมีกี่แบบครับ
มีสองแบบค่ะ
แบบซีฟู้ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เลขแบบคืออะไรครับ
อีกแบบเป็นหมาล่ายังไม่ทำมาค่ะ
อ๋อหมาล่ายังไม่ได้ทำนะครับ อ่าปลาหมึกไปรับที่ไหนมาครับ
สะพานปลาค่ะ
สะพานปลาจังหวัดอะไรครับ
ค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ
ครับ อ๋อตัวนี้เป็นเอ็นปลาหมึกนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นปลาหมึกสายนะครับ
ค่ะ
อันไหนอร่อยกว่ากันครับ
ปลาหมึกสายค่ะ
ปลาหมึกสายถ้างั้นสั่งปลาหมึกสายสองไม้นะครับ
ค่ะ
ย่างเลยครับ
ค่ะ
อันนี้แช่น้ำอะไรครับ
น้ำซีอิ๊วค่ะ
น้ำซีอิ๊วนะครับ
ค่ะ
อาคราวนี้เราไปดูที่ย่างนะครับ อ่าขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
อ่าเริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
บ่ายสองครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
สามทุ่มครึ่งนะครับขายดีไหมครับช่วงนี้ครับ
ไม่ค่อยดีค่ะ
ไม่ค่อยดีเป็นช่วงโควิดพอดีนะครับ
ค่ะ
ครับ อ่าเริ่มขายมานานหรือยังครับ
เดือนแล้วค่ะ
ถึงเดือนแล้วนะครับ อ๋อ แต่ก่อนเคยทำงานอะไรมาก่อนครับ
นวดค่ะ
อ๋อนวดสปาใช่ไหมครับแต่ช่วงนี้เขาเขาให้หยุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะโควิดมาค่ะ
โควิดมาก็เลยมาขายปลาหมึกแทนนะครับ
ค่ะ
โอ้ ใช้เตาถ่านมันจะอร่อยกว่าเตาแก๊สใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันจะหอมกว่ากันค่ะ
ครับ นี่นะครับ ร้านอยู่ปากซอยเลยนะครับ ซอยรามคำแหงสี่สิบเจ็ดทับหนึ่งนะครับ ต้นซอยเลยนะครับ เขาเขาเรียกปลาหมึกโปโลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอ่อปลาหมึกรุ่นใหม่ครับ ใส่โปโลนะครับจะ
ค่ะ ถ้าย่างไว้มันจะไม่สด
แล้วก็ ครับ
ต้องแช่แข็ง
แช่ไว้นะครับ ชื่อร้านหมึกย่างยกซด ช่วงนี้มีโปรโมชั่นไหมครับ กี่ไม้แถมมีครับ
หกไม้ฟรีหนึ่งไม้ค่ะ
อ๋อหกไม้ฟรีหนึ่งไม้นะครับ กี่บาทครับ
สามสิบบาท
สามสิบบาทนะครับอ่ะเกตตี้จ่ายตังค์พี่เขาครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคราวนี้ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า ขายดีรวยเฮงนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ โชคดีนะครับ
ค่ะ
อ่าเกตตี้บอกลาผู้ชมเลยครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับ ร้านปลาหมึก ร้านปลาหมึกยกซดนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ